แมงกอกเนาะค่ะ นี่ไข่ๆ เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตากแดดตากลมตากฝนมาเนาะค่ะ ฝนแฮงๆ ย้อนอยากมาหลายเกิดขึ้นมานี่ก็บ่เคยมาไต่จักเทื่อเนาะค่ะ มาลองเบิ่งค่ะ นี่เขาเจ้าว่าแซ่บแฮงว่าซั่น นี่ เออ กัดมือข่อย ข่อยกัดอยู่ตัวนี้ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เออ กัดมือข่อยห้วยจ้ะ แมงกำลังออก เพิ่นว่าน้องว่าเฝ้าเอาโลดว่าซั่น เบิดมีการเฝ้าเอาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ
หน่วยถึงใบ
มื้อนี้หน่วยตดโปะเปะเปะ
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่นี่นี่
ท่านได้ข้ามไปเบิ่งสวนนั่นบ่
พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่น ที่จริงเพิ่นสิแบบมาผสมพันธุ์กันเนาะค่ะ สิเป็นคู่ๆ เนาะค่ะ อันนี้ยังบ่ออกค่ะ ฝนตก ถ้าฝนตกเพิ่นว่ามันบ่ค่อยออกเนาะค่ะนี่ ครั้งแรกในชีวิตของนิชาเด้นี่ค่ะ บ่เคยกิน แต่เพิ่นว่าแซ่บแฮงว่าซั่น นี่ เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แมงกอกค่ะ แมงกอก อร่อยมาก
ถ่ายยาวไปเลยไหม ถ่ายเห็นแย่งหาไหม หาไปจนเห็นไหม มันจะเนียน
นี่จ้ะ เพื่อสิเห็นแต่ละตัวเนาะค่ะนี่ โอ้ย แมงเข้าปากข่อย เกือบขี้เข็บตอดข่อย เก็บเอาฮอดแมงเม่าพี้ล่ะค่ะ เก็บใส่นำกันเนาะ แมงเม่าก็หลาย แบตนิชาก็สิเบิดแล้วค่ะ
แกงดอก ส่วนมากแจกพี่น้องกิน
เป็นคนบ่มักกินผักหวาน แต่ว่าผักหวานมีอยู่เฮือนกับโป่งหลายเห็นไหม
เออ
นี่จ้ะ เออ กัดมือข่อย ห่วย กัดอยู่ตัวนี้
เอาลงมาถ่าน้อง เพิ่ม
ฝนแฮงค่ะ ฝน ที่แรกว่าสิบ่มาแล้ว บัดมันได้ออกจากบ้านแล้วก็เลยว่ามาเนาะ บ่เคย
เขาเจ้าว่ามึงเอาฝนมาอีหยังบัดนี้ เขาเจ้ามา
บ่เคยเห็นจักเทื่อแมงกอกในใบอ้อย นี่จ้ะ ตัวใหญ่ อันนี้แซ่บแฮงว่าซั่น น้องว่าแซ่บแฮงว่าซั่น โอ้ย กัดมือข่อย ระวังบ่กัด เอ้ย ปล่อยแม่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ง่วงแล้วง่วงอีก ที่มันหายากหาเย็น
มันออกมาใหม่ตัว
หายากหาตาค่ะ
มันไต่ออก
คนปั่นว่ามาเอาบุญจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
มันหูใช่ไหม
อะ ละ อันนี้ตัวผู้เด้นี่จ้ะ เออกัดมือข่อยเออเออปล่อยข่อยไหม ละ อันนี้ตัวผู้เด้นี่จ้ะ เออกัดมือข่อยเออเออปล่อยข่อยไหม ไม่เป็นไรแบตจะหมดแล้ว พ่อแม่พี่น้อง มึงเนี่ยค่ะนี่นี่ โอ้ไฟเธอก็เป็นสีเหลืองๆกบ นี่
มันออกมาอีกแล้วเบิ่งนี่
เวลาวางลงมันคือเป็นแบบ อันนี้ตัวผู้เด้นี่จ้ะ เออกัดมือข่อยเออเออปล่อยข่อยไหม ละ อันนี้ตัวผู้เด้นี่จ้ะ เออกัดมือข่อยเออเออปล่อยข่อยไหม ละ อันนี้ตัวผู้เด้นี่จ้ะ เออกัดมือข่อยเออเออปล่อยข่อยไหม ไม่เป็นไรแบตจะหมดแล้ว พ่อแม่พี่น้อง มึงเนี่ยค่ะนี่นี่ โอ้ไฟเธอก็เป็นสีเหลืองๆกบ นี่
มันออกมาอีกแล้วเบิ่งนี่
เวลาวางลงมันคือเป็นแบบ
ปาดเลย
จ้าพ่อแม่พี่น้องผลงานเมื่อคืนค่ะฝนตกห้ำฝนตกลัดเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ออกนะคะ แมงอันนี้กับฝนตกบ่ออกปานใดค่ะ นี่ค่ะ แมงกอกเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นนี่ล่ะ ข้ามภูเขาข้ามน้ำ ข้ามสันปะยาง <laughs> ไปเนาะค่ะเนาะคนละอำเภอ โอ้ยแมงอ้อยค่ะเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ด้วงอ้อยค่ะนี่แซ่บแฮงค่ะนี่โลละ600เนาะค่ะเพิ่นขายกัน ไข่เต็มท้องนะคะแซ่บนี่ นี่ก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะค่ะข้ามน้ำ ข้ามน้ำข้ามภูเขาบุ้ยไกลแฮงค่ะนี่ อยู่คนละอำเภอเนาะค่ะ มันก็จะมาตกเมื่อคืนนี่ นี่ละจ้ะผลงานเมื่อคืนนี่เนาะ เขาเอิ้นด้วงอ้อยเนาะจ้ะ
เอาแทนทีมกลุ่มนี้นะคะ
ทั้งขาภูบ่มีเด้มันอยู่ขาน้ำแม่งอันนี้ ขาภูจะไม่มีเลย
บ่มันนั่นมันอ้อยบ่มีทั้ง
แต่ขาน้ำนี่หลาย ออกเป็นบางช่วงปีละครั้งเนาะค่ะนี่ จังสิได้กินเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ
มีก็บ่หลายบ่มีอ้อย
อันแม่งตับเจ้าได้มา6-7 ตัวไตเอาเบิด
คือพ่อกูเฮ็ดฟันไงของอยู่
ฮะ
ว่าเฮ็ดฟันละไงของมันเนี่ยมันว่าฟันละไงของมันเป้ ว่าทำไมเฮ็ดขึ้นเลยล่ะแล้วจะขึ้นนี่
บ่หลับบ่นอนค่ะบ่หลับบ่นอนก้านกบก้านเขียดก้านแมงอยู่นี่ ตาวันหมีแพนด้าพุ่นแล้ว
ฝนตกก็ตัวลูก
มาตอนนี้นะคะ
เอาอื่นไปแล้วเอาอื่นไปมันมาจาก
คั่วให้สุกซะก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งดูนี่สิลองเบิ่งเขาเพิ่นคือว่าแซ่บคักแซ่บแน่ให้เนาะค่ะเนาะสมโลละ600-700เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หาเองกินเองนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไข่มึงเนี่ยค่ะนี่ ไข่เน้นๆนะคะ ตัวใหญ่แห้งค่ะ ร้อน นี่ค่ะ ไข่เนาะค่ะเนาะนี่ สมผลราคาแพงอีหลีอยู่ค่ะแซ่บ แล้วนี่ไปเบิดขึ้นนี่ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มึงเนี่ย มื้อนี้ค่ะ